สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดี FC แฟนเพลงแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับ กับคำมอส ลำเพลิน Official โอ้ มีฮอดเครื่องบินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับ เล่นอยู่บางพลีครับ มีฮอดเครื่องบินครับ บินข้ามเวทีอยู่นี่แหละหลายร้อย มันอย่างน้อนี่ อร่อยดี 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 แม่นหยังเนี่ยอร่อยดีเนี่ยเอาใส่อีหยังน่ะ นี่หยังเขาใส่อร่อยดีนี่บ่ตัวบ่เอาติ
อร่อยดีนี่แหละใส่อร่อยดี
บ่ เดี๋ยวจะลองชิมดู นี่คือ กะทิสดอร่อยดีครับ เว้ยเขาเฮ็ดหยังเนาะคือคนหลายแต่เนาะนี่ตลาดนัดติคือหยัง โอ้บ่แม่นอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋งมา สวัสดีครับ
อ้าว
นึกว่าใคร
สวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับ
โอ้โหมาถึงนานยังสวัสดีครับ
จากพัทยาเลย
เหรอเอ้าผมก็มาจากพัทยาด้วยนี่
นะเอาก็จากเกาะลอยไง
เมื่อคืนผมนอนอยู่พัทยา
เกาะลอยไง
คอยนอนอยู่พัทยาเมื่อคืน
เกาะลอย
<laughs> นี่ก่อนหน่อยเขาแหล่แต่ว่าข่อยบ่ต้องแหล่หรอกแหล่แล้ว
นี่ไง
ฮะ
นี่
อ่ะ
ที่เขามอด
นี่ไงเขาใส่อยู่นี่ไง
เสื้อลูกสาวอยู่ด้านนี้นะครับเสื้อลูกสาว
กะทิสด
แล้วยังไง
ตราอร่อยดี
จะถ่ายคลิปใช่ไหม น้องหญิงขอประมาณสัก15 วินิดเดียว พร้อมยังพร้อมแล้วให้สัญญาณ
โอเค
นะคะแล้ววันนี้ค่ะเราค้าหลังห้านนะคะของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ดีใจมากได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งด้วยวันนี้ขออนุญาตเสียงเจ็บคอไหมรอบนี้ วันนี้มีสลิมนะไม่นะอยากจะให้น้องอุ๋งชิมนิดนึง
อ่า
นะคะนิดเดียวชิมได้ชิมได้เป็นเมนูสลิมจากกะทิอร่อยดีนะคะวันนี้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเวทีเสิร์ฟเมนูนี้แน่นอนค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับมา
รอบนั้นเป็นไอติมใช่ไหม
ใช่รอบนั้นเป็นไอติมเจ็บน้องเจ็บคอ
เอาอะไรนะ อะไรกินก่อนน้องเต็มคอ
ใช่น้องเจ็บคอแล้วก็พ่อโจบอกว่ากิน2 อันอะไรค่ะทีมงาน ชิมได้เลยค่ะ ชิมไหมคะมีใครจะชิมไหม
แทบช็อก
เอาไหมจ๊ะมา
อร่อยแทบช็อกอย่างแทบช็อกพอกันใช่ที่ร้านน้อย
ที่เหลือไปได้ แม่เอาไหมลูกเอาไหม ค่ะ
บรรยากาศหลังเวทีครับ FC เยอะมากครับ หมอหลอดหมอหลอด
อยู่ไหนบอกว่าใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเชิญออก
ออกไปข้างนอกก่อน
ข้างนอกก่อนซื้อบัตรซื้อตั๋ว
เอาตอนนี้เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยว
ยังไม่พร้อมครับ
อ๋อเสียง
ไม่เดี๋ยวแจ้งด้วยแจ้งด้วย
ยังไม่พร้อม
ไอ้นนท์ ไอ้ยังไม่เข้า
อะไร
ไอ้ยังไม่เข้า
มันหลายวันอยู่กว่าจะหมดเชื้อขอให้หายไวๆทำไมคุณไปหาสถานที่ได้แบบ เลือดเลอ perfect ครับ
มีที่เจดี
ทำงานแบบไม่ลุงตุงนางแน่นอนวันนี้
มีที่เด็ดครับ ผมเตรียมพร้อมที่จะนำวงสาวน้อย ไปสู้ ถิ่นแดนภาคใต้แถวแถวประจวบครับ
โอ้โห
หัวหินครับ
สุดยอด
มีคิวไว้ผมไปทันทีครับ
โอ้
ผมเตรียมสถานที่ไว้แล้วครับ คือ ท่านเจ้านายท่านโอเคแล้ว
สุดยอด
ครับ
พ่อเอกฝันน้อยเป็นจริงแล้ว เราว่าเราคันนี้คิวไว้ปั๊บเราพับไปประจวบไปเราหอหินกันว่า เออ เน็ตได้เรามองเลยเขา
ครับ
มีธุระกับพ่อเอกแถวนั้นอยู่นะ
ใช่มันจะมีไปเพชรบุรีกับประจวบ
โอ้ยมองกันเลยตัวน่ะ
มองไหน
แกงส้ม ปลาสลิดแกงส้มมาลูก
ครับ
แกงส้ม ปลาสลิดแกง
โอเคครับ โอ้แปลงร่างมาแล้ว เจ้าพยัคฆ์
พอดีเลยอ่ะ
สวย สวยคนใส่ก็สวย
คนใส่ยิ่งสวยเลยอ่ะ
ไหน คนลูกแขนห้อยห้อยได้เป็นธรรมดา อย่าจะว่าเปรียบนะ นี่เดียวกันนี่เห็นป่ะนี่ มีอยู่ดีครับ
สวัสดีครับเจนนท์ครับ
เอาให้ไม่ดีมาถือหน่อยเร็ว
เอามือมาใช้กับแม่เหรอหัวหล่ออยู่
คนละยี่ห้อเนาะที่เทียบกันจังได
ซุปตาเนาะกติมาบ่ได้แล้วเนาะซุปตาเนาะ ผิวกับขาวกับงามหัวล่ะ น้องมือมาแทกแม่มันหัวขวนพี่น้อง
ข้างหน้ามีคนปะ
ยังไม่ขายตั๋วเลย
มันยังไม่มา
ไปหาขายเสือ
ไปหาขายเสือป่ะนะ
ขายแล้วใช่ไหม
เริ่มมีแล้วมันต่อแถวเยอะแล้ว
เนี่ยต่อแถวเดียวกันนะ
FC เริ่มเข้ามา
ไปทางใดล่ะ ล่ะ
แล้วให้ลูกสาว30,000
โอ้
ยอด สาธุสาธุ
แต่วันที่ 23 มีแล้ว แน่ๆ มีอยู่แล้วหนึ่งพวง กับพ่อโจคนละพวง ในทีมพ่อลูกครูบุญ มีให้เก้าพยัคฆ์มีให้แล้วลูกกับพ่อโจคนละพวง แต่ถ้าวันนี้ร้านแตก
ได้ไหม
30,000
โอ้ สาธุสาธุ
พ่อกันชัย10,000น้องหมอน 3,000พี่แองจี้ 3,000
อ่า
อุ๋งอิงอุ๋งอิง อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง
หนูบ่ดันเด้อหนูบ่ดันเด้อหนูได้หน่อยก็พอกันใส่หนูบ่ดัน
หมอนหมอนหมอนพี่ให้เธอ2,000
ให้เป็น5,000 โอเคโอเคโอเคโอ้ย
ไม่ เพราะว่ามีข้อตกลงกันว่าจะไปช่วยงานบ้าน
พี่ปากกามาหน่อย
พ่อให้เธอ2,000เลย
ด้วยนะครับ
โอเค
ขอปากกา
โอ้ยผักเงยหนาแล้ว
เออสีนี้สวย สีม่วงม่วงอ่อนๆ สีสวย เอาไว้สักนิดละพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเด้อนะครับคอยพบกันกับคำมอดลำเพลิน Official นะครับในคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ